ออกไป นำมันออกไปไป
ครับวันนี้เราจะพามาชมนะฮะ
แยกเดินเพื่อ
ชุดสไลด์นะครับพร้อมมุ้งลวดครับ
สี่ห้าครั้ง
อ่าเป็นชุด
เอ้ยอะไรไปเรื่อย
ชุดเจ็ดชิ้นนะครับแต่ว่าจะแยกส่วนนะครับพอมีเหล็ก
ก็ก็ สิบปี
นะฮะ ขั้นตรงกลางนะครับ
สี่ครั้ง
อ่า
แต่ทุกวันนี้เข้าอยู่แม่มันเป็นทีแม่มันปล่อย
เป็นกระจกอ่าราง รางทองนะฮะสีเขียวนะครับโดดเด่นนะฮะสวยครับเขียวทั้งชุด สีเขียวทั้งชุดนะครับ มีพร้อมมุ้งลวดนะครับ
คัดคัดแยกนะก็มี
เวลาเปิดนะครับ
มีเสนอ
เปิดได้สุดได้กว้างฮะจะมีมุ้งลวดข้างในนะครับ
คือตัวน้อย
เพิ่มความ
สามเดือน
หรูหราแล้วฮะ แล้วก็เปิดนะครับ
ผมกล่องรับใจเลย
ครับ เปิดได้กว้างประมาณ เมตรหกสิบนะครับ
ตัวเส้น ตัว
แล้วก็ปิดมุ้งลวดนะครับ
รุ่นแรกตัว
ครับเวลาเราต้องการให้อากาศเข้าก็เราก็ปิดแค่
ก็ โอ้เข้าใกล้ขนาดเข้าเวลาตี
เปิด ปิดแค่มุ้งลวดนะฮะจะได้มีอากาศถ่ายเทนะฮะ
ตัวเมีย
เวลาเราปิดทั้งหมดนะครับ
ลูกก็
ครับ
เอาลูกกับ
สวยงามครับ
มาผสมกัน